สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลี โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างนาโปลีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างโรม่าคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามดิเอโกอามันโดมาราโดนา ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านซิโมเนซอตอนนี้ช่อง AI วิเคราะห์บอลสามารถเปิดระบบสมัครสมาชิกได้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ โดยจะมีอยู่ 3 ระดับคือระดับกองเชียร์ ระดับฮูลิแกน และระดับประธานสโมสร เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนันการเป็นสมาชิกของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระดับไหนทางเราขอขอบคุณสุดหัวใจครับ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านนาโปลีความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ1ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตูเสีย 10 ประตู วันนี้นาโปลีภายใต้การทำทีมของกุนซืออันโตนิโอคอนเต้ ผลงานในลีกช่วงหลังแผ่วไม่ชนะมา 2 นัดติดต่อกัน ส่วนสภาพความพร้อมนั้น ตัวเจ็บมีเพียงแค่ไมเคิลโฟโลรุนโชกองกลางอะไหล่ที่บาดเจ็บแค่รายเดียว ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะให้แดนกลางอย่างสกอตแม็กโทมิเน่คอยปั้นเกมร่วมกับสตานิสลาฟโลบอตกาสนับสนุนสามประสานในแดนหน้าอย่างมาเตโอโปลิตาโน โรเมลูกากาและคริชาควารัสเคลียลงล่าตาข่ายร่วมกันในเกมนี้ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนโรม่ากันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 12 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 7 ประตูเสีย 12 ประตู วันนี้โรม่าทางฝั่งของทีมเยือนทัพหมาป่ากรุงโรม ภายใต้การทำทีมของกุนซือใหม่ อย่างคลาวดิโอรานิเอรีมือเก่าที่เข้ามาช่วยทีม หลังจากที่ผลงานย่ำแย่หนักและถือว่าเป็นกุนซือคนที่ 3 ของทีมในฤดูกาลนี้อีกด้วย ส่วนสภาพความพร้อมนั้นตัวเจ็บนอกจากหน้าเดิมๆแล้ว ยังเสียเอลดอร์โชมูโรดอฟกองหน้าสำรองที่เจ็บเพิ่มเข้ามาอีกรายด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะวางแดนกลางอย่างไบรอันคริสตานเต้และลอเรนโซเปเลกรินีคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างอาเต็มโดฟบิกลงล่าตาข่ายในเกมนี้ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ นาโปลีจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีม โดยอเล็กเมต โจวานนี่ ดิลอเรนโซ อาเมียรามานี อเลซานโดรบูนจร มาทิอัสโอลิเวรา ฟรองก์อองกิซา สตานิสลาฟโลบอตกา สกอตแม็กโทมิเน่ มาเตโอโปลิตาโน โรเมลูกากา คริชาควารัสเคลีย โรม่าจะมาในระบบ 4-5-1 นำทีม โดยเมสวิล่า เซกิเซลิก จาลูก้ามันชินี โอบิเตเอนดิกา อังเกลโย มาติอัสซูเล่ มาดูโคเน่ ไรอันคาริสตันตา ลอเรนโซ เปเลกรินี สเตฟานเอลราวี อาเตมโดฟบิก ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านนาโปลีชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 7 ประตูเสีย 4 ประตู เจ้าถิ่นนาโปลีทีมจากฝูงของตารางแม้ว่าช่วงหลังฟอร์มจะแผ่วลงไปบ้างแต่มองว่าคุณภาพทีมยังคงแข็งแกร่งมากๆ ขณะที่ทีมเยือนโรม่าผลงานนอกบ้านห่วยจัดฤดูกาลนี้ยังไม่ชนะใครเลยแถมเปลี่ยนโค้ชใหม่คนที่ 3 ของซีซั่นนี้แล้วอีกด้วยมองว่านาโปลีได้เปรียบที่เล่นในบ้านและขุมกำลังของพวกเขาก็แข็งแกร่งมากๆเทียบคุณภาพกับทางโรม่าแล้วฝั่งของนาโปลียังดูดีกว่ามากแม้ว่าทีมเยือนจากเมืองหลวงจะเปลี่ยนโค้ชมาใหม่ แต่มองว่ารานิเอรีต้องแก้ปัญหาใหญ่หลายอย่างที่ฝังรากลึกทำให้เกมนี้ไม่น่าจะพร้อมเจอกับนาโปลีและมองว่า อยู่ฝั่งนาโปลีดีที่สุด เปอร์เซ็นต์ที่นาโปลีจะชนะอยู่ที่ 55% เปอร์เซ็นต์ที่โรม่าจะชนะอยู่ที่ 20%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 25%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่านาโปลีเปิดบ้านชนะโรม่าไปด้วยประตู 2 ประตูต่อ 1 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ